สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ลังนี้ขอแก้มือกับวิลล่า นัดนี้ต้องเรียกคืนศรัทธากับแฟนบอลให้ได้ โดยคืนนี้เวลาตี 2:55 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของราฟลังนิกจะเปิดลังโอลด์แทฟฟอร์ดทำศึก FA คัพรอบ 3 กับแอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอราร์ด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมแมนยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับวูฟแฮมตันไป 0-1 ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนชนะ 2 แพ้ 3 โดยนัดล่าสุดบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดที่ 2-1 สถิติพบกัน 6 นัดหลังสุดแมนยูไนเต็ดชนะ 3 วิลล่าชนะ 2 และเสมอกันไป 1 ครั้งโดยนัดล่าสุดแมนยูแพ้ให้กับวิลล่า0-1 ในวันที่ 25 กันยาที่โอลด์แทฟฟอร์ด สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดจะไม่มีพอล ป็อกบาที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนวิกตอร์ ลินเดเลิฟกลับมาลงซ้อมได้แล้ว แฮร์รี่ แม็กไกวร์ไม่น่าจะมีส่วนร่วมกับเกมนี้ ส่วนเอริกไบยี่ไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ มาทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่าจะไม่มีมาเวรัส นากัมบ้าที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนฟิลิเป้ คูตินโยที่เพิ่งย้ายมากับแอชลียังต้องรอประเมินความฟิต ส่วนเบอร์ทานสตาโอเล่และเทเซเก้ติดภารกิจรับใช้ชาติ 11 ผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดที่คาดว่าจะลงสนามจะมาในระบบ 4-2-2-2 เริ่มจากผู้รักษาประตูดีนเฮนเดอร์สันกองหลัง 4 คนจะประกอบไปด้วยแบ็กซ้ายอเล็กซ์เตเลสแบ็กขวาเดียโก้ดาโลส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นฟิลโจนและวิกตอร์ลินเดเลิฟ กระเถิบมาที่กองกลางตัวตัดเกม 2 คนจะประกอบไปด้วยเฟร็ดและสกอตแม็กโทมิเน่ส่วน 2 กองกลางตัวรุกสุดเท่จะเป็นบรูโน่เฟรนันเดสและเจสซี่ลินการ์ด ส่วน 2 กองหน้าทำหน้าที่ล่าตาข่ายจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดและคริสเตียโนโรนัลโด ส่วน 11 ผู้เล่นของแอสตันวิลล่าที่คาดว่าจะลงสนามจะมาในระบบ 4-3-3 เริ่มจากผู้รักษาประตูดาเมียนมาร์ติเนสกองหลัง 4 คนจะประกอบไปด้วยแมสทาเกตไทโรนสมิงแอชลีย์คอนซาและแมนตี้แคสส่วนกองกลาง 3 คนจะประกอบไปด้วยจอห์นแม็กกินดักลาสลุยและเจคอบแรมซี่ ปิดท้ายที่ 3 กองหน้าจะประกอบไปด้วยออลลี่วัสกิน เอมิเปโน บูเอนเดีย และแดนนี่อิงส์ต้องขออภัยถ้าไม่เป็นไปตามคาดการณ์ ส่วนผู้เล่นที่น่าสนใจในเกมนี้คงหนีไม่พ้นฟิลิเป้ คูตินโยอดีตเพื่อนร่วมทีมของสตีเฟนเจอราร์ดที่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ว่าเขาจะสามารถลงเล่นในเกมนี้ได้หรือไม่ ส่วนบอลคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports คืนวันจันทร์นี้เวลาตี 2:55 เด็กผีคนนอนดึกที่ยังไหวก็อย่าลืมส่งใจไปเชียร์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า